คุณผู้ชมครับสำหรับเมื่อวานนี้เพจ Facebook มองการเมืองพม่าได้รายงานว่ากองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA ได้เคลื่อนกำลังพลเข้าสู่พื้นที่ของรัฐฉานใต้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ของเมืองน้ำจ๋างซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นที่ของกองกำลังประชาชนปะโอ นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่แสดงถึงการเคลื่อนกำลังของกองทัพว้าเข้าสู่รัฐฉานใต้ทำให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการปะทะหรือความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามยังไม่มีข้อมูลยืนยันเกี่ยวกับการปะทะหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ซึ่งหลายๆฝ่ายต่างก็มีความกังวลเกี่ยวกับการเคลื่อนกำลังเข้ามาในพื้นที่ของว้าแดงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกำลังรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกซึ่งในอดีตเมื่อปีพ.ศ. 2558 ถึงปีพ.ศ. 2564 กองกำลังว้าแดงก็เคยสนับสนุนกองกำลังรัฐฉานเหนือในการต่อสู้กันระหว่างรัฐฉานเหนือกับรัฐฉานใต้มาแล้วครับและแม้ว่าล่าสุดโฆษกของกองทัพว้าได้ออกมากล่าวปฏิเสธเรื่องนี้ว่าเป็นแต่เพียงข่าวลือเท่านั้นแต่สถานการณ์ต่างๆก็ยังคงต้องถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะว่าฐานที่มั่นของกองกำลังรัฐฉานใต้ก็อยู่ติดกับชายแดนของไทยเช่นกันซึ่งหากว่าเกิดการสู้รบขึ้นก็อาจจะส่งผลกระทบกับฝั่งเราก็เป็นไปได้ครับสรุปสั้นๆในจุดนี้นะครับคุณผู้ชมตอนนี้กองกำลังของว้าแดงมีการเคลื่อนกำลังเข้ามาในพื้นที่ของรัฐฉานใต้จริงโดยอ้างว่าเป็นแต่เพียงการเข้ามาคุ้มครองประชาชนชาวว้าในพื้นที่เท่านั้นแต่ว่าสถานการณ์ยังคงไม่แน่นอนอย่างไรก็ตามหากว่าจะเกิดการปะทะหรือว่าการสู้รบกันจริงๆอยู่ๆมันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างก่อตัวขึ้นมาเสียก่อนเช่นการเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากแบบผิดปกติมีการนำอาวุธหนักหรือว่ามีการตั้งโรงพยาบาลสนามในบริเวณพื้นที่รอบนอกสิ่งเหล่านี้อาจจะสามารถอนุมานได้ว่าใกล้ที่จะเกิดสงครามขึ้นมาเต็มทีเช่นกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดมินก็มองว่าถึงแม้ว้าแดงจะมีอาวุธที่ทันสมัยและมีกองกำลังที่เข้มแข็งแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้แน่อยู่คนเดียวการที่จะปะทะกับกองกำลังรัฐฉานใต้ที่ทำการรบในบ้านของตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันและเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำเพราะหากว้าแดงเปิดศึกก็อาจจะทำให้พวกเขาสูญเสียกำลังเป็นจำนวนมากและได้ไม่คุ้มเสียครับทั้งนี้กองกำลังของว้าแดงและกองกำลังไทยใหญ่เคยมีประวัติความขัดแย้งและปะทะกันในอดีตแต่ปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายมีลักษณะที่ซับซ้อนขึ้นโดยเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ด้านการเมืองการทหารและเศรษฐกิจในพื้นที่ของรัฐฉานในอดีตกองกำลังของว้าแดงและไทยใหญ่มีความขัดแย้งกันในเรื่องของการแย่งชิงพื้นที่การควบคุมโดยเฉพาะพื้นที่ทางยุทธศาสตร์และการค้าสิ่งผิดกฎหมายเช่นยาเสพติดก็คือในสมัยก่อนกองกำลังของเจ้ายอดศึกก็ช่วยไทยปราบปรามยาเสพติดนั่นเองครับพวกเขาจึงไม่ค่อยถูกกับกองกำลังของว้าแดงนักมีรายงานถึงการปะทะระหว่างสองกลุ่มในช่วงทศวรรษ 1990 และปี 2000 โดยเฉพาะในพื้นที่ของรัฐฉานตอนเหนือ ในปัจจุบันนี้ทั้งสองฝ่ายพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะกันโดยตรง และมุ่งเน้นการรักษาผลประโยชน์ของตนในพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายควบคุมอยู่ สรุปนะครับคุณผู้ชม กองกำลังของว้าแดงและไทยใหญ่เคยมีประวัติความขัดแย้งและปะทะกันมาก่อน แต่ในปัจจุบันสถานการณ์เปลี่ยนไป โดยแต่ละฝ่ายจะมุ่งเน้นการรักษาอิทธิพลในพื้นที่ของตน อย่างไรก็ตามความตึงเครียดอาจเกิดขึ้นได้ในกรณีที่ผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายมีการทับซ้อนกันขึ้นมาครับ โดยส่วนตัวของแอดมินมองว่าไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นหรอกครับ เพราะว่าว้าแดงเองก็ไม่ได้แน่อยู่คนเดียว หากว่ามาทำการรบในบ้านของไทยใหญ่ โอกาสที่กองกำลังของไทยใหญ่จะสามารถเอาชนะกองกำลังของว้าแดงได้ก็มีเช่นกัน เพราะว่าในพื้นที่แถบนี้พวกเขาก็ย่อมที่จะมีความชำนาญมากกว่าครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข่าวคราวความเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศไทยกันบ้าง ซึ่งมีข่าวว่ากองทัพอากาศของไทยจะได้รับมอบเครื่องบินโจมตีแบบบจ.8 หรือว่าเจ้า AT6TH ครบจำนวน 8 เครื่อง ภายในเดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2568 นี้ครับ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2567 ณ กองบิน 41 ได้จัดพิธีต้อนรับเครื่องบินโจมตีเบาที่เข้าประจำการณฝูงบินที่ 41 กองบิน 41 โดยใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่าเครื่องบินโจมตีแบบที่ 8 นามเรียกขานทันเดอร์ โดยวางแผนครบบรรจุประจำการทั้งหมดจำนวน 8 เครื่อง ภายในเดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2568 จุดเด่นของเครื่องบินโจมตีเบาแบบบจ.8 AT6TH พวกมันติดตั้งกล้องตรวจจับชี้เป้าและติดตามเป้าหมายด้วยเลเซอร์วัดระยะแบบ MX-15D ที่ตรวจจับความร้อนซูมได้ 4 ระดับ รวมถึงระบบถ่ายทอดสัญญาณวิดีโอจากอากาศยานสู่พื้นดิน ระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี หรือว่า Tactical Data Link ระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลทางอากาศสู่พื้น และชุดสัญญาณวิดีโอจากอากาศยานสำหรับกองกำลังภาคพื้นดิน สำหรับระบบอาวุธประกอบด้วยระเบิดอเนกประสงค์ MK81 ขนาด 250 ปอนด์และ MK82 ขนาด 500 ปอนด์ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบ GBU-58 Paveway ขนาด 250 ปอนด์ GBU-12 Paveway ขนาด 500 ปอนด์กระเป๋าปืนกลอากาศขนาด .50 บรรจุกระสุน 400 นัด กระเป๋าจรวดอากาศแบบไฮด้า 70 ความจุ 7 นัดครับสำหรับภารกิจของเครื่องบินชนิดนี้จะประกอบไปด้วยการโจมตีทางอากาศหรือว่าการสนับสนุนการรบทางอากาศอย่างใกล้ชิด การลาดตระเวนติดอาวุธตามแนวชายแดน การหาข่าวเพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนอย่างผิดกฎหมาย หรือว่าการลำเลียงยาเสพติด การค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่สนามรบ หรือแม้กระทั่งทำภารกิจสนับสนุนการป้องกันไฟป่าได้ สำหรับเครื่องบินโจมตีแบบบจ.8 AT6TH ยังคงเป็นอากาศยานที่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง สามารถปฏิบัติภารกิจได้นานสูงสุดมากถึง 7 ชั่วโมง เป็นเครื่องบินใบพัดลดมลภาวะทางเสียง ระบบป้องกันตนเองเสริมเกราะภายในห้องนักบิน ถังเชื้อเพลิง และเครื่องยนต์ รองรับภารกิจในเวลากลางคืน ก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินอีกชนิดหนึ่งของกองทัพอากาศไทย ที่ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชม กองทัพอากาศไทยนั้นก็ได้ใช้เครื่องบินแบบกิพเพนปฏิบัติภารกิจการลาดตระเวนทางอากาศร่วมกันเหนือบริเวณพื้นที่ของอ่าวไทย โดยกองทัพอากาศปฏิบัติภารกิจในการลาดตระเวนครั้งนี้ ร่วมกับกองทัพเรือในการปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลบริเวณแท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติแหล่งเอราวัณในอ่าวไทย โดยใช้กำลังในการปฏิบัติการประกอบด้วยเครื่องบินกริพเพนแบบ CD จำนวน 2 เครื่อง เรือหลวงปัตตานีจำนวน 1 ลำ และเรือต่อ 995 นับเป็นการบูรณาการร่วมกันสำหรับการปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคุณผู้ชม แอดมินก็ไม่ได้เห็นข่าวลักษณะนี้มานานแล้ว กองทัพเรือกับกองทัพอากาศมีการทำงานร่วมกัน มีการโชว์ศักยภาพ หรือว่าการโชว์ power ให้กับเพื่อนบ้านได้เห็นบ้าง ว่าเราเองก็มีของดี ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปรุกล้ำใคร เป็นเพียงการปกป้องผลประโยชน์ของเราเองเท่านั้นครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ